สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็สิไปส่งแมทธิวไปโรงเรียน คือเก่าล่ะมื้อนี้อากาศดีแดดออกอากาศดีดีมื้อนี้
I paid the deposit for it. Yeah.
That means I'm going.
Well, it should mean that.
Okay.
If it didn't allow me to pay the deposit, then I would have assumed that the bookings were full, yeah? Thing here, along here.
Yeah, you see the
What have they done?
the walk path here. They look better.
Made it wider.
I don't know, but looks clean and comfortable to walk.
Uh, okay.
ลูกที่กินสองคนส่งแมทธิวแล้วล่ะกะไม่ย่างข้างนอก เมื่อยคือกันเดี๋ยวนี้ <laughs> บิดไทยเนาะ
You tired today?
บิด
Uh.
บรรยากาศดีดีพี่น้องทุ่งนาทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานบ่ได้แดดออก <laughs> เสียงนกเขาไปอันนี้ <laughs> พามาผจญไฟ <laughs> Having fun ฮะ
Uh-huh.
อู้ต้นไม้ใหญ่เนาะ That big tree ต้นไม้
Foot wide.
โอ้
This is about
that one forget me not or not?
Yeah.
ดอกไม้ป่าไก่ขัน You see that one people new new house over there? แต่ส่งแมทธิวแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวแล้วล่ะข้อยก็สิมาเฮ็ดแกงไตปลามื้อนี้ <laughs> ก็เรียนกับครู YouTube คือเก่าล่ะพี่น้องเนาะก็มีหน่อไม้เนาะหน่อไม้แล้วก็ต้มน้ำไตปลาเนาะข้อยก็ต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปในน้ำต้มแล้วก็สิใส่ไตปลาไปขวดหนึงเนาะอยู่ประเทศอังกฤษไตปลาขวดนี้ซื้ออยู่มาสี่ปอนด์ห้าสิบเนาะสี่ปอนด์ห้าสิบพี ก็ มาถาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ พี่น้องเดี๋ยวเขือมาหลายมื้อแล้วล่ะ มันก็เลยดำ บักเขือแล้วก็สิใส่ ใส่หมากอัน บักทั่วพี่น้องบักทั่วอยู่นี่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะมีจังไดก็ใส่แบบนั้นน่ะนะพี่น้อง วันนี้ก็สิมาใส่อันบักอื้อบักอื้อก็ใส่บักอื้อแบบนี้เนาะก็มาถามเบิ่งว่ามันสิ กินได้บ่ ไตปลาอยู่เนาะ กำลังเดือด มันเดือดสักพักหนึงก่อน แกงไตปลาบ่มีเนาะก็สิใส่แม่พลอยนี่ล่ะใส่แม่พลอย อันนี้แล้วก็ไปผสมกับ กะปิแล้วก็อ่าขมิ้นเนาะกะปิกับขมิ้นกับพริกไทยเนาะมาตำรวมกัน แยกกาก ไอ้พวกเศษ พวกกองเศษ พวก ตะไคร้ใบมะกรูดออกล่ะ กรองออกแล้วมาต้มอีกเทื่อนึงเนาะแกงลงไปเนาะงวดที่เฮาโขลกไว้นี่ล่ะ สิบ่เผ็ดโพดบ่ล่ะฮึ แล้วต้มต่อไป น้ำเดือดแล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปเนาะค่ะว่ากะเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากหั่นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวเนาะกะเอาประมาณ กะเอาอ่ะพี่น้อง กะเอาตามชอบ ใส่ตัวนี้สักก่อน เอาเบิ่งว่ามันสิเป็นรสจังไหนยังใส่ไม้เพิ่มอีก เดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเข้าว่า ใส่หน่อไม้ใส่หน่อไม้ ใส่แบบหลายเลยมันเฮ็ดแบบหลาย หน่อไม้ลงไป มากินหน่อไม้นะจังว่าใส่หลาย ผักใส่ผักตามชอบเนาะเขาสิว่าใส่ผักตามชอบ อัน ขมิ้น เหลือนิดเดียวมันก็สิบ่ค่อยเหลืองปานใดดอกเพราะว่าขมิ้นมันมันเบิดอะนะ ไป สิออกแดงๆเพราะว่าขมิ้นมันหน่อย ถ้าให้มันเดือดให้มันเดือด มันเดือดก็ใส่ผักตัวตัวใดที่มันสุกยากๆลงไปก่อน ให้มันเดือดน้ำใหม่เดือดซะก่อนให้น้ำใหม่เดือดซะก่อน ใส่บัก อ่าหน่อไม้ลงไปแล้วก็ใส่ ใส่บักเขือลงไป ใส่ ถั่วลงไปอันนี้ไปก่อนเลยก่อน ก็ใส่อัน ฟักทองลงไป ใส่บักถั่วลงไป ก็สิใส่ปลาทูน่าเนาะปลาทูน่า ใส่ปลาทูน่าไปสี่กระป๋อง พอบ่ล่ะฮึ มันหม้อใหญ่พี่น้อง มาถ่าเบิ่งตอนมันเดือดเนาะบาดนี้ บาทนี่ เรียบร้อยซอยแส่ ก่อนที่เขาจะแส่ เขาก็มาใส่ผงชูรสลงไป เขาบอกว่าแกงไตปลาใส่ชูรสละลายมันสิแสบเนาะเขาก็บ่ฮู้ดอกเขาจะสิใส่ไปสักสอง สองไปสองไปนี่นะ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยซอยแสบปิดไฟ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ค่อยมักผักผักเละๆพี่น้อง แสบบ่ อุ้ย ใส่ปลาทูไปสี่ป๋อง เป็นตาแสบบ่พี่น้อง อืมเป็นตาแสบ ตักใส่กล่องไว้ แช่สองฟิต ไปกินดนๆ
Health of those who believe in you. Hear us for your sick servant, Viola, for whom we implore your tender mercy.
Christ the Lord. I'll let you all visit.
I'm here for you anytime, Viola.
You want some water? How are you feeling? Oh. Mm. I'm, I'm fine, baby. I'm fine.
You don't check in for days, and now you care how she's feeling. Your sisters were here all day.
Enough, Lou. Enough. Go to the cafeteria. Cool off. I'm sorry I wasn't here sooner. How you doing, baby? How are you doing?